สวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะนะฮะตัวนี้เป็นลำโพง Marshall emberton เนาะนี้น่าจะเป็นงานซ่อมเนาะ นะฮะ โอเคนะครับอาการก็มาตรฐานผมนะฮะอาการนี้ผมถนัดสุดๆ <laughs> ตัวนี้ที่เราทำแบบว่าผมว่ามีถึงพันตัวนะครับ ถึงเอาโมโมไปโมไปเยอะไปเออสัก สักสองสามร้อยตัวแล้วกันนะครับ อาการนี้นะครับเร่งเสียงแล้วดับนะครับ ตัวนี้นะฮะ <laughs> ตัวนี้บอกเลยว่าผมเซียนนะฮะอาการนี้โอเค เดี๋ยวจัดให้เนาะเดี๋ยวว่าเออก่อนอื่นเราลองก่อนดี นะฮะเนาะเพื่อความชัวร์เนาะเราลองก่อน เฮ้ยกดผิดขอโทษครับ นี่นะฮะเปิดนะเดี๋ยวผมขยับนี้ดีกว่า กล้องดีกว่า โอเค ก็ เดี๋ยวเสียบสายชาร์จดูเนาะเสียบสายชาร์จก่อน ว่าเขามีอาการเป็นยังไงมั่งนะครับ เสียบสายชาร์จ เสียบสายชาร์จวิ่งนะ นะครับวิ่งโอเคปกตินะครับกระแสชาร์จก็ โอเคนะ ชาร์จเข้าปกตินะมีไฟเอ่อกระแส หนึ่งจุดสาม แอมป์นี่ถือว่าโอเคนะครับแสดงว่าแบตโอเคเนาะนะฮะมีการชาร์จประจุไฟเนาะนะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราลอง เชื่อมต่อนิดนึงเนาะ กดนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรา connect เนาะ เชื่อมแล้วก็ connect แล้ว test โอเค test ชาร์จแล้วเปิดติด test ชาร์จนะครับ จากนั้น emberton นี่นะขึ้น emberton หนึ่ง โอเคอะเชื่อมต่ออยู่แล้ว กด play นะครับ
ต้องรักษา ให้หายคลายความอับเฉา
โอเคนี่ฟังเพลงได้นะ
บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา
เดี๋ยวลองเร่งเสียงดูเนาะ
หยุดความ
นี่นะฮะ โอเค ตัวนี้ไม่ติดเนาะตัวนี้ดับไปเลย ก็เปิดมาก็แบตมีเต็มเหมือนเดิมนะ นะครับแบตมีเต็มเหมือนเดิม เล่นอีกรอบ
เหงาไปจนตายอย่างนี้
นี่นะฮะ คือถ้าเปิดแค่นี้ปกติ
พอสักที
เนาะ
พอแล้วความงง
นี่เปิดประมาณอีกสองขีดอันนี้
ต่อไปนี้
อีกสามขีด
ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่
พอเปิดเต็ม นะฮะพอเร่งสุดปุ๊บตัดปั๊บโอเคนะฮะ เดี๋ยวจัดให้นะครับ นะ ก็เบื้องต้น เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> แกะนะครับ จริงๆแล้วคือจริงๆแล้วมันก็ต้องประมาณนี้นะครับว่าคือตอนนี้เราวิเคราะห์อาการก่อนนะครับผมวิเคราะห์อาการแล้วโอเคโดยการเนี่ยนะเทสประมาณนี้โอเคเข้าเกณฑ์ละเรารู้แล้วว่าเราต้องแก้ไขอะไรอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะฮะ เรารู้แล้วว่าเราต้องซ่อมจุดไหนเนาะนะฮะโอเค จากนั้นก็ สังเกตนะครับผมจะไขด้านบนก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วด้านบนเนี่ยไม่ต้องไขก็ได้แต่ผมจะไขออกก่อนนิดนึงนะฮะเพื่อให้ข้างบนเนี่ยฝามันขยับง่ายเพราะว่าตอนที่เวลาแกะ ตรงปลั๊กนะครับมันจะ เอ่อมันจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแกะง่ายนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นก็ แชร์ ตอนนี้เป็นอาการของเขาเลยนะอาการประจำเขาเลยนะเพราะว่ามันเหมือนแบบ ผมไม่รู้มันเสียเพราะว่าอะไรนะครับอาการนี้น่าจะถึงอายุการใช้งานอายุไขเขานะครับแล้วมันจะเป็น ตัวนี้ emberton นะครับ emberton หนึ่ง emberton สองเนี่ยจะเป็น ลักษณะอาการคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีหลายจุดนะบางทีอ่ะมันก็จะมีเอ่อต้องบอกว่าต้องบอกก่อนว่าบางทีอาการเหมือนกันนะครับอาการอย่างนี้แต่ว่ามันก็จะมีหลายๆส่วนเช่นระบบไฟ ระบบภาคขยายระบบ เอ่อมันก็จะมีแค่สองตัว <laughs> ส่วนมากจะเป็นระบบมีสองอย่างระบบไฟกับภาคขยายนะครับ นะฮะที่จะทำให้เกิดอาการดับได้นะครับก็คือถ้าไฟไม่พอนะครับ ก็ดับได้เหมือนกันนะครับและอีกอย่างคือถ้าภาคขยายมีปัญหาแบบกินกินกระแสสูงเกินอะไรเงี้ยครับก็แหล่งจ่ายก็ทนไม่ไหวก็โวลต์ตกนะครับโวลต์ตกปุ๊บเอ่อเครื่องก็จะเช็คได้ว่าเออแรงดันไม่พอนะอาจเหมือนแบบเหมือนก็จะตัดดับนะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆผมเดาๆนะแต่ว่าลักษณะอาการเนี่ยมันก็ เอ่อแต่ละตัวแต่ละตัวก็บางทีอาจจะไม่เหมือนกันนะครับคร่าวๆไปไอ้เขาเรียกอะไรนะเอ่อมันจะ เอ่อแรนดอมไปไม่แรนดอมสิมันอยู่ที่จุดเสียของเขาอะเนาะนะครับแต่ละตัวนะครับ แต่อาการที่ออกมาเหมือนกันอย่างเช่นเอ่อถ้าสมมติยกตัวอย่างเช่นเอ่อเอาง่ายๆอย่างเช่นเอ่อเสียงไม่ดังเงี้ยดอก เสียงไม่ดังเงี้ย ก็บางทีก็มีแบบดอกขาดนะครับเนาะใช่ไหมดอกขาดอ่าเป็นไปได้บางทีก็ภาคขยายเสียเนี่ย ก็ดอกก็เสียงไม่ดังเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ อย่างเช่นเอ่อเขาเรียกอะไรเปิดไม่ติด <laughs> เอ่ออย่างเช่นชาร์จไม่เข้าเนี่ยอะชาร์จไม่เข้าก็จะมีเอ่ออาจจะแจ็คชาร์จนะครับเนาะเอ่อ ไอ ซี ชาร์จนะครับเนาะหรือไม่ก็แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็คือบางทีอ่ะอาการเหมือนกันนะครับอาการเหมือนกัน อาการเดียวกันแต่ว่าจุดเสียต่างกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะเป็นเรื่องปกตินะ ฉะนั้นแบบบางทีผมทำจุดเนี้ยอันเนี้ยจุดนี้เป็นตรงนี้อะไรอย่างงี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าทุกตัวที่เราเจอมันจะเป็นตรงนี้ตลอดอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบสับเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่จังหวะที่เขาไปเสียตรงจุดไหนอะไรเงี้ยนะครับเนาะโอเคนะฮะอย่างตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันแล้วก็เดี๋ยวลองซ่อมดูแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับสรุปผลกันนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้ emberton แท้นะ แท้นะครับ นะฮะก็เงื่อนไขการดูแท้ไม่แท้ก็ดูที่ดอกลำโพงเนาะนี่ยี่ห้อเขาเนาะ ยี่ห้อดอกลำโพงเนาะอันที่สองก็คือบอร์ดนะครับเมนบอร์ดนะครับโครงสร้างของเมนบอร์ดจะเป็นประมาณนี้นะครับตัวแท้นะนะฮะมีตัวนี้เป็น ซี พี ยู นะครับ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นภาคขยายเนาะนี่ก็เป็นชุด กำลังขยายของแรงดันนะครับของโวลต์นะครับนะฮะ เพื่อมาเลี้ยงภาคขยายนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เราอ่ะมันแค่แปดโวลต์นะครับแต่ภาคขยายเนี่ยเราต้องการตัวสิบหกโวลต์นะครับนี่นะฮะก็เลยต้องมี booster นะครับเป็นตัวขยายแรงดันเพื่อมาเลี้ยงภาคขยายนะครับแต่จริงๆถ้าจังหวะ booster มีปัญหาเงี้ยมันก็จะมีอาการดับดับได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะ หลังจากที่เราจัดการ ซ่อมแซมแก้ไขนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามา test นะครับครั้งที่หนึ่งกันนะฮะ ต้นลองเปิดดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อ <laughs> โอเคนะครับเปิดติดนะครับ แต่ว่า ก่อนที่เราจะแบบอัดแรงๆนี่เราก็ต้องประกอบให้ดีขันน็อตให้แน่นก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มีผลกับตัว ดอกลำโพงนะครับ ใส่ให้ดีก่อน เพราะว่าถ้า ถ้าเราประกอบไม่ดีนะฮะแล้วมันมีรอยรั่วอะไรเงี้ยครับเวลาเราอัดแรงๆอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ damping ป่ะฮะดอกลำโพงมันจะแบบมันจะมันจะ มันจะเด้งมากเกินเนี่ยฮะเด้งมากเกินเพราะว่ามันไม่มีเอ่อไม่มีมวล ไม่มีความดันภายในแบบพยุงดอกไว้อะไรอย่างงี้นะฮะพยุง นะฮะมันก็จะจะเด้งแบบอิสระเลยเด้งแบบสุดๆกำลังก็เลยทีนี้มันก็จะมีผลอาจจะดอกแตกอาจจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยก่อนที่เราจะ ลองแบบอัดรุนแรงขนาดนั้นเนี่ยเปิดแบบเปิดแรงเปิดสุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ต้องขันน็อตให้ดีก่อน ตอนนี้ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เดี๋ยวผมต้องขันให้ดีก่อน แต่รู้แล้วว่าตอนแรกเราหลังจากที่เราแก้ไขมานะยังเปิดติดอยู่นะฮะ <laughs> มันก็จะมีนะครับบางครั้งแบบเอ้ยพอลองเปลี่ยนอะไหล่แล้วมันไม่ติดอะไรเงี้ย เราก็ต้องแก้ไขให้มันจนติดนะครับก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ ไขน็อตให้ดีก่อน คือไม่ต้องห่วงนะครับว่าเออแบบแกะแล้วจะเสียงไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวเนาะนะครับเพราะว่า เขาจะมีขอบยางอยู่นะครับก็เราก็อัดน็อตให้มันดีๆนะฮะเวลาแกะเสร็จนะฮะ ใส่น็อตให้มันดีๆเราไม่ได้ไปรบกวนระบบอะไรอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราซ่อมมาเนาะเหมือนเดิมนะครับ confirm เสียงเหมือนเดิมนะฮะ นอกจากว่าแต่สำหรับผมนะผมไม่รู้นะแต่ที่อื่นไม่รู้ยังไงนะครับแต่ที่ผมคือเหมือนเดิมนะฮะเสียงดีเหมือนเดิม เพราะว่าเราพิถีพิถันเนาะอย่างเช่นแบบอัดนงอัดน็อตจุดยึดจุดอะไรอย่างเงี้ยครับเราทำเหมือนเดิม แม้แต่การ test ผมก็ต้องขันน็อตให้แน่นก่อนก่อนที่ผมจะ test นะครับผมเพราะผมกลัวว่าจะมีผลกับดอกลำโพงอะไรอย่างเงี้ยฮะทำให้ดอกลำโพงมันมีปัญหาถ้าเราไขไม่ดีนะแล้วเราแบบเปิดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มีผลหมดนะครับ อย่างเช่นน็อตเนี่ย อย่างน็อตก็มีผลหมดเลยนะฮะ อย่างเช่นแบบถ้าเราขันน็อตไม่แน่นตรงจุดนี้มุมนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีอากาศรั่วออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทีเนี้ยพอเวลาเราเปิดดังๆครับ มันก็จะมีเสียงพุบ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 ออกมาได้อะไรอย่างงี้เนาะ แต่เราจะแกะด้านเดียวนะ ด้านอีกด้านหนึ่งเราจะไม่ได้แกะนะครับ เวลาเราซ่อม แกะด้านเดียว โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดดูก่อน เปิดติด แล้วก็เดี๋ยวลองชาร์จดู นะฮะ เปิดติดปกตินะครับ โอเค กระแสชาร์จ โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ นี่กระแสชาร์จ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ แค่นี้นะครับ ชาร์จแค่นี้ เขาชาร์จแค่นี้นะครับ ประมาณส่วนมากปกติพวกนี้ก็ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ ผมเห็นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ การชาร์จนะครับ โอเค นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองเบื้องต้นกันเนาะ โอเค
ขอไปดีกว่า
ลองดูนะ นะครับ เอาแล้วนะ
เมื่อไม่มีใจ
เดี๋ยวผมลองเลยนะฮะ นี่ประมาณ
ก็ไปซะเลยดีกว่า
เอ้า ทำไมเบา อ๋อ
คิดมากทำไม จบไปซะเลยดีกว่า สายลมผ่าน สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเหน็บหนาว ทำฉันเศร้า เหงา
สุดเลยนะครับ
เพราะคิดถึงเธอ ผ่านมานาน ก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอ สิ่งที่หวังค้างคาในใจ ร้องเพลงรอ
โอเคนะครับ ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละนะครับ เพราะตอนแรกมันดับเลยนะครับ แป๊บเดียวดับเลย แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้นะครับ ก็ยืม test เหมือนเดิมนะฮะ เปิดทิ้งไว้ ยืม test สักวันหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูอาการนะครับ เดี๋ยวเปิดให้หมดเลย เปิดให้แบตหมดเลยนะครับ แล้วก็จนดับไปเลย แล้วก็ชาร์จจนเต็มใหม่แล้วใหม่ แล้วก็ลองเปิดใหม่นะครับ แล้วดูอาการ ถ้าไม่มีปัญหาก็ปิดเคสจะส่งได้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ อย่า เอ่อ อย่าลืมนะครับ หวังว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่าลืมนะครับว่า เอ่อ มีปัญหานะครับ ลำโพงนะครับ Marshall นะครับ
ต้องรักษา
ทุกรุ่นเลยนะครับ
ให้หายคลายความ
อาการแบบไหนก็ช่างนะครับ หรือลำโพงแบรนด์นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ เอ่อ ส่งมานะครับ ถ้ามีปัญหาแถวบ้านไม่มีที่ซ่อมนะ ถ้าดูแล้วแถวบ้านไม่มีที่ซ่อม ไม่มีช่างอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ส่งมานะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ